สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.เตรียมออกพันธบัตรออมทรัพย์วงเงิน สามหมื่น ล้านบาทจำนวน สอง ชุด ชุดที่ หนึ่ง อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ สอง อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายผ่านธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ นักลงทุนทั่วไปสามารถซื้อได้ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักลงทุนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ซื้อได้ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ บลจ.กสิกรไทยเสนอขาย สี่ กองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ สี่ กอง กองที่ หนึ่ง กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ หนึ่ง ปี S ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองที่ สอง กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน เอ ซี ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองที่ สาม กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน ซี อี ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองที่ สี่ กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ สาม เดือน อี แอล ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทุกกองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวนค่ะ ด้านบลจ.ทิสโก้เปิดตัวกองทุนเปิด ทิสโก้เยอรมัน Equity Trigger แปดเปอร์เซ็นต์ กองที่ สอง ลงทุนในบริษัทชั้นนำของโลกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เยอรมัน ตั้งเป้าหมายยกเลิกโครงการที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา แปด เดือน เสนอขายแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ